บนโซเชียลมีการแชร์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลายอย่างที่อ้างว่ามี oryor. กินแล้วรักษาโรคร้ายหายขาดทั้งมะเร็งเบาหวานความดันหรืออัมพาต ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาครับผลิตภัณฑ์ที่โฆษณาบนออนไลน์อ้างรักษาโรคร้ายได้นี่จริงไหมครับ
ไม่จริงครับถ้าประชาชนไปเจอในอินเทอร์เน็ตหรือในสื่อใดก็ตามนะครับแล้วว่าบอกว่าอาหารสามารถรักษาโรคนั้นโรคนี้หรือสามารถป้องกันโรคนั้นโรคนี้ได้ให้เชื่อได้เลยว่าไม่จริงเพราะว่าเวลาเราขึ้นทะเบียนของอย.แล้วเนี่ยเราไม่ได้ขึ้นว่าเขาจะสามารถรักษาโรคหรือป้องกันโรคได้
เราจะคาดหวังการรักษาโรคจากการกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารได้ไหมครับ
การกินอาหารส่วนใหญ่มีประโยชน์ก็คือว่าช่วยให้เราดำรงชีวิตได้นะครับส่วนไปช่วยเสริมบางอย่างเช่นช่วยในการที่เราขาดสารบางอย่างเนี่ยอาจจะสามารถเติมไปตรงนั้นได้แต่ว่าจะสามารถเติมจนถึงระดับการช่วยทำให้แก้การเป็นโรคเนี่ยอาหารไม่สามารถทำอย่างนั้นได้
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่ใช่ยาและการขึ้นทะเบียนกับ oryor. ก็แตกต่างกัน
ของอย.ก็คือว่าถ้าเป็นกลุ่มพวกเป็นยาเนี่ยว่าจะยาตัวใดใช้รักษาโรคอะไรได้ผลอะไรเนี่ยเขาต้องมีข้อมูลมาประกอบว่าเขาทำได้ผลอย่างนั้นจริงๆในกลุ่มอาหารเนี่ยเราไม่ได้ขึ้นเรื่องสรรพคุณพวกนี้แล้วก็เวลาขึ้นทะเบียนเขาก็ไม่ได้มีสรรพคุณพวกนี้ซึ่งสามารถดูฉลากเวลาที่อย.เขียนผลิตภัณฑ์พวกนี้ก็จะไม่มีว่าสรรพคุณไปใช้รักษาโรคหรือป้องกันโรคกลุ่มที่เป็นอาหารไม่ว่าอาหารเสริมหรืออาหารอะไรก็ตามก็บอกว่าใช้ในการรักษาป้องกันอย่างนี้ไม่เป็นความจริงครับ
รวมทั้งการโฆษณา oryor. ก็มีกำหนดกฎระเบียบเข้มงวด
ในกลุ่มพวกยาเนี่ยถ้าเป็นยาสามัญประจำบ้านเนี่ยถ้าขออนุญาตเราให้โฆษณาได้ยารักษาโรคมะเร็งยารักษาอะไรก็ตามเราไม่ให้โฆษณาอยู่แล้วถ้าเป็นยาส่วนถ้าเป็นพวกอาหารเนี่ยที่บอกนะครับเวลาขึ้นทะเบียนเนี่ยเราไม่ได้ขึ้นทะเบียนในเรื่องสรรพคุณเขาไม่มีสรรพคุณพวกนั้นถ้าเป็นอาหารกลุ่มที่เหมาะสำหรับโรคเบาหวานพวกนี้เราจะมีเขียนว่าสมมติว่าอาหารที่มีน้ำตาลต่ำเหมาะสำหรับเบาหวานก็จะเขียนว่าอาหารเนี่ยเหมาะสำหรับคนไข้โรคเบาหวานแต่จะไม่ได้แสดงสรรพคุณว่าไปรักษาโรคเบาหวาน
ผิดหรือไม่น่าสงสัยแค่ไหนอาจดูได้ง่ายจากคำโฆษณา
นอกจากเรื่องการที่ว่าไปโฆษณาเรื่องใช้สามารถรักษาป้องกันโรคได้ก็คือใช้คำที่โอ้อวดเกินจริงเช่นบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งยอดเยี่ยมอะไรพวกนี้นะครับคำเหล่านี้เนี่ยมันเป็นคำที่กล่าวอ้างเกินจริงเนื่องจากว่าเขาไม่มีข้อพิสูจน์ว่าเขาเป็นอันที่เยี่ยมจริงๆหรือว่าเป็นอันดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นคำที่อย.ไม่ให้ใช้
และหากเจอโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณรักษาโรคแบบนี้ควรแจ้งร้องเรียน
อันแรกนะครับว่าถ้าไม่แน่ใจนะครับให้ดูเลขอย.แล้วก็ค้นเข้าไปครับว่าขึ้นทะเบียนอย.เนี่ยมีสรรพคุณดังกล่าวไหมแต่ที่สำคัญถ้าเป็นอาหารเนี่ยเราบอกว่ารักษาหรือว่าป้องกันโรคได้เนี่ยอันนี้ไม่จริงอยู่แล้วอันที่2คือว่าถ้าเกิดว่าพบว่ามีประเด็นอย่างนี้เนี่ยสามารถแจ้งมาที่อย.ได้ในทุกช่องทางทั้งสายด่วนอย.
156 หรือ Facebook หรือว่า LINE หรือว่าอะไรทั้งหลายในซึ่งอย.จะมีคนเข้าไปดูแล้วก็ดำเนินการให้ครับ
ขณะเดียวกัน oryor. ก็อยู่ระหว่างประสานงานกับตลาดออนไลน์ กลั่นกรองสินค้าและคำโฆษณา
อย.เฝ้าระวังครับตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่าในการที่ขึ้นทะเบียนอย.เราก็แจ้งกับผู้ประกอบการอยู่แล้วว่าการที่จะไปโฆษณาพวกนี้เนี่ยไม่สามารถทำได้แต่ว่าแน่นอนว่ามีผู้ประกอบการบางคนที่อาจจะดำเนินการไม่เหมาะสมหรือว่าอย่างที่เราเห็นโซเชียลมีเดียหลายอันบางทีคนที่รับไปขายแล้วอาจจะโฆษณาไม่ตรงเรามีการเฝ้าระวังดำเนินคดีอยู่สม่ำเสมอนะครับแต่ว่าอย.ก็ประสานกับ e-marketplace ทั้งหลายเชื่อมโยงข้อมูลกับทาง e-marketplace ใหญ่รายใหญ่ๆเพื่อให้เขาเข้าใจว่าอะไรที่ขึ้นทะเบียนกับอย.แล้วขึ้นทะเบียนด้วยสรรพคุณอย่างไรนะครับ
เลขาธิการ oryor. ย้ำผู้ป่วยโรคร้ายแรงหรือเรื้อรังควรปรึกษาแพทย์ก่อนหาอะไรมากินเอง
ถ้าเรามีโรคอยู่เนี่ยการที่ทานยาพร้อมกับอาหารบางอย่างหรือยากับยาด้วยกันเองเนี่ยก็อาจจะมีปฏิกิริยาต่อกันเพราะฉะนั้นสำคัญสุดอยากให้ปรึกษาแพทย์นะครับแพทย์ก็จะให้คำแนะนำว่าอะไรควรไม่ควรนะครับแล้วก็อย่างที่สำคัญก็คือว่าอย่าไปเชื่อสื่อโซเชียลที่โฆษณาโอ้อวดเกินจริงอันนี้เนี่ยก็อย่าไปเชื่ออย่าไปหลงเชื่อนะครับ
แต่สรุปแล้วผลิตภัณฑ์ที่โฆษณาอ้างว่ากินแล้วรักษาโรคร้ายแรงได้นี่เป็นยังไงครับ
เท่าที่เห็นในสื่อโซเชียลมีเดียที่แชร์เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่จริงเรียกว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะการที่เราแชร์ต่อที่เราไม่ได้หาข้อมูลอย่างแท้จริงแล้วไปแชร์เลยบางท่านโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยที่ได้รับข่าวสารไปไม่สามารถสืบค้นได้เนี่ยเขาได้รับข้อมูลที่ไม่ถูกต้องทำให้การเจ็บป่วยนั้นก็อาจจะรุนแรงมากขึ้นถ้าเห็นผมคิดว่าไม่ควรแชร์นะครับไม่ว่าข้อความไหนจริงไม่จริงหรือเราไม่นั่นก็อย่าเพิ่งไปแชร์เลยครับ
เข้าใจตรวจสอบและปรึกษาแพทย์เพื่อการรักษาโรคอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์